สวัสดีจ้าสาว มื้อนี้กลับไปซื้อของคือเก่าล่ะจ้า แต่ว่าย่างเมื่อยเนาะ ก็เลยคิดอยากกินน้ำ ก็ได้ชาญวนมาจ้ะ ก่อนเมือบ้านก็แวะซื้อเนื้อ อันนี้เป็นบรรยากาศเฮือนเฮาเด้อจ้าเด้อ เนี่ยก็จะมีบักเขือ เป็นเฮือนบ้านนอกจ้า เป็นบ้านบรรยากาศบ้านๆ มีเตาไฟ ข้างหลังบ้านนี่ก็จะเป็นเล้าเนาะจ้ะเนาะ เป็นเล้าข้าว มีข้างฟักทองเป็นผักสวนครัวจ้ะ มีบักเขือเทศ เฮาก็เลยไปได้ตะกร้ามา เก็บบักเขือเทศละจ้า ไปตุน พอดีละเฮาบ่ได้ซื้อมาเนาะ แล้วก็สิเฮ็ดยำกินจ้า เพราะว่าได้ปลาหมึก ได้ตีนไก่มา แล้วก็มาเก็บเอาผักนำบ้านเฮานี่ล่ะจ้า มีผักหยังก็ใส่ไปเนาะ เป็นอาหารได้คือกันจ้า เนี่ย เก็บมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ก็เป็นมะเขือเทศแบบโบราณหรือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ เป็นลูกเหมือนลูกฟักทองเลย นี่ ดีดีงามงาม สุกแดงองตงอยู่ เข้ามาในสวนก็มาเก็บมะเขือเทศคือเก่าจ้ะ เพราะว่ามันเบิ่งเหมือนน้อยๆ นะจ๊ะ แต่ว่าเยอะมากจ้า นี่ เก็บได้สองลูกก็เต็มฝ่ามือเด้จ้ะ หลายแฮง นี่ เก็บไป ทีแรกว่าสิเก็บแต่พอใส่ยำ เก็บไปเก็บมา อุ้ย มันหลาย เก็บไปกินนำจ้า นี่ เก็บเอาเบิดเลยจ้า นี่แล้วก็มาเก็บผักหอมเปเนาะ ผักชีใบเลื่อยนั่นล่ะ หรือผักชีฝรั่งก็บ่ฮู้ แล้วแต่บ้านใดจะเอิ้นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสำหรับเฮานี่ เฮาเอิ้นอันผักหอมเป แล้วก็นี่จ้ะ แล้วก็มาเก็บผักชี นี่ ผักชี เอิ้นต้นหอมผักชีนั่นล่ะจ้ะ เนี่ย แต่ว่าบ่มีต้นหอมเนาะ ต้นหอมมันบ่ทันงามปานใด ผักชีนี่ถ้าเฮาถอนเนาะจ้ะเนาะ ก็จะได้เก็บเทื่อเดียว เฮาก็เลยบ่ถอน เพราะว่าบ่ได้จำเป็นต้องใช้ฮากเพิ่นเนาะจ้ะ แล้วก็นี่จ้ะ เป็นครัวบ้านๆ อีกคือกัน นี่จ้า ล้างปลาหมึกก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาจะมาหั่นปลาหมึก มาคั่วปลาหมึก แล้วก็มีตีนไก่จ้ะ หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อย แล้วก็ล้างผักเนาะจ้ะเนาะ ผักนี่บ่ต้องล้างแบบเบกกิ้งโซดาหรืออิหยังก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารพิษ นี่ล่ะจ้ะ เฮาก็ลวก นี่ ลวกปลาหมึกให้มันสุกๆ จ้ะ แล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปลวกนำ แล้วก็ตำเครื่องยำจ้ะ ตำพริกกับกระเทียมก่อนละอันดับแรก เดี๋ยวขออนุญาตตำน้ำยำก่อนเด้อ บ่ได้อธิบายละเอียดนะจ๊ะ เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งตำเนาะจ้ะเนาะ มันก็บ่ถนัดปานใด แล้วก็ตำน้ำยำปรุงแล้ว เฮาก็มาใส่เลยจ้ะ ใส่วุ้นเส้นยำปลาหมึก หอมนี่ก็ใส่เป็นหอมแดงธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า แล้วก็มาใส่ เห็นบ่จ้า ครัวบ้านๆ ก็เฮ็ดอาหารได้งามปานภัตตาคารเด้อ ว้าย เห็นเพิ่นเข้ามา หลอยเข้ามาในบ้านจ้า ปกติอยู่ทุ่งนา แต่ว่าเฮากินยำแล้วก็เลยไปเก็บผักกะเดามาไว้กินกับลาบนี่ล่ะจ้า ที่เฮาแวะซื้อเนื้อ หั่นเนื้อแล้วก็เลยไปเห็นผักดังขม เก็บมาใส่กะละมังล้างไว้ อยากจะบอกว่าผักดังขมนี่แกงใส่ปลาแซ่บเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ไปเล่นนาลุงจ้า พอดีพ้อเอื้อยเพิ่นตำบักหุ่งกินอีกคือเก่าจ้า ของโปรดประโยชน์เยอะ เฮานี่สายกินเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ฝากของขวัญมาให้ยาย ยายเนี่ยก็คือแม่เฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่ เพิ่นสั่งหยังเนาะให้กัน เอาคุมแกะเบิ่งก่อนจักหน่อยหนึ่ง ว่าใดได้เพิ่นสั่งเสื้อให้กันจ้า เสื้อก็เป็นเสื้องามเด้จ้ะ เสื้อหุ่นดี ใส่ได้พอดีเป๊ะ นี่ ใส่แล้วเพิ่นคุมใส่อย่างคักเด้ มันฮัดเพิ่นว่า เสื้อหุ่นดีเนาะ ไผเขาสิใส่พอดีคักแน่แท้ ลองเบิ่ง ผู้ยืน เต็มพอดีเลย จุ่มบุ่มอยู่ โอ้ย หุ่นดีขนาด เสื้อหุ่นดีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือแม่เราเองนะจ๊ะ เป็นคุณยายจ้า นี่จ้า กับข้าวมื้อนี้ ว้าย ลาบเลือด แต่ว่าเฮากินตัวขั่วเด้อจ้า